มาดูที่นายกรัฐมนตรีกันหน่อยครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้หลังจากประชุมครม.เสร็จตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไป
ค่ะ อืม
ก็ถือว่าเป็นการลาพักร้อน
ใช่ค่ะ
ของทางคุณเศรษฐาทวีสิน แล้วก็ลายาวไปจนถึงวันศุกร์นี้ก็คือ ยี่สิบสอง ธันวาคม ทีนี้ก็มีคำถามว่าเอ๊ะปกตินายกนี่เขาลาพักร้อนกันบ้างหรือเปล่า เพราะว่าพอพูดถึงการลาพักร้อนแบบเป็นกิจจลักษณะเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วเนี่ยไม่ค่อยได้ยินนะ
นั่นน่ะสิคะ
อย่างสมัยบิ๊กตู่แล้วก็ไม่เห็นข่าว
อืม ค่ะ
ว่ามีบิ๊กตู่เนี่ยยื่นแบบหนังสือลาพักร้อน
ลา อืม
ตกลงทำได้หรือไม่และมีระเบียบอะไรมารองรับพาท่านผู้ชมมาเจาะลึกเรื่องนี้กันหน่อยว่าทำไมเรื่องการพักร้อนของนายกรัฐมนตรีถึงกลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาได้นะครับ คือเดี๋ยวย้อนไปดูการให้สัมภาษณ์ของคุณเศรษฐากันก่อนครับ ตอนที่อยู่ระหว่างการเยือนประเทศญี่ปุ่น ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาตอนที่มีข่าวว่าคุณเศรษฐาเนี่ยได้ยื่นลาพักร้อน มีเหตุผลอธิบายเอาไว้แบบนี้ฮะ
คุณเศรษฐาบอกเลยนะคะว่าที่ลาพักร้อนเนี่ยก็เพื่อที่จะลาไปดูแลคุณแม่ แล้วก็ลูกๆทั้งสองคนของคุณเศรษฐาไปเรียนที่ต่างประเทศ เดินทางกลับมาประเทศไทย ที่ผ่านมาก็ไม่ได้เจอกันมานานแล้ว ก็ลาไปก็อยากจะพาไปเที่ยว แต่คุณเศรษฐาบอกแบบนี้คุณปิงผู้ชมติดต่อได้ตลอดนะ
ครับ
เพราะว่าถึงแม้จะพักร้อนก็ยังทำงานได้ตลอด แล้วก็ย้ำค่ะว่าขอไปพักผ่อนบ้าง ไม่ต้องห่วงโลกสมัยนี้หากมีมือถือก็สามารถทำงานได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีวันหยุดอยู่แล้ว ถือเป็นภาระของผู้นำประเทศที่จะต้องแบกเอาไว้ แล้วก็ทิ้งท้ายค่ะว่าเพียงอาจจะต้องมีบางช่วงที่ต้องพักผ่อนบ้าง ย้ำสุดท้ายเลยก็คือไม่ได้หนีไปไหน ถ้ามีประเด็นอะไร
ครับ
ยกหูโทรศัพท์ติดต่อได้ตลอดเวลาค่ะ
เนี่ยฮะก็เป็นการเรียกว่าขอเวลาพักผ่อนบ้าง ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณเศรษฐาจะบอกว่าจะเป็นนายกจะนำรัฐบาลที่ไม่รู้จักคำว่าเหน็ดคำว่าเหนื่อยแต่คนเราไม่ใช่เครื่องจักรก็ต้องมีพักกันบ้าง
ใช่ ค่ะ อืม
ทีนี้ลองไปดูกันหน่อยว่าที่ผ่านมานายกเคยลาไว้กี่ครั้ง คือนี่ถือเป็นการลาพักผ่อน คือภาษาเขาไม่ได้เรียกพักร้อนนะ
ค่ะ
จริงๆคือต้องเรียกลาพักผ่อนเนี่ย
เออ ค่ะ
เป็นการลาครั้งแรกฮะตั้งแต่ สิบเก้า ธันวาคมคือเมื่อวานนี้ตอนบ่ายโมงไปจนถึงศุกร์นี้ ยี่สิบสอง ธันวาคม เวลาเที่ยง ในขณะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้เป็นการลาพักผ่อน
ค่ะ
แต่ว่าเป็นการลากิจนะ
เป็นการลากิจเลย อย่างย้อนไปพุธที่ หก ธันวาคม ท่านนายกก็ลากิจนะคะ ตั้งแต่บ่ายโมงถึงสี่โมงครึ่งตอนเย็น
อ่า นี่ฮะแล้วก็มีอังคารที่ เจ็ด พฤศจิกายนนะครับ สอง พฤศจิกายน ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นการเรียกว่าลากิจนะฮะลากิจในบางช่วงเวลาด้วยซ้ำกันเนี่ยจะเห็นว่าเป็นช่วงบ่ายไง
ค่ะ อืม ไม่ได้เต็มวันอะ
อาจจะเป็นการลาครึ่งวันนะฮะอย่างบางครั้งเนี่ยก็จะเป็นการไปทำหน้าที่ในฐานะก็เป็นแกนนำพรรคเพื่อไทยอย่างช่วงเนี่ยนะฮะช่วงเนี่ยประมาณ
ครึ่งวัน ค่ะ
ธันวาที่ผ่านมา หก ธันวาก็เป็น
ค่ะ
การสัมมนาใหญ่
อืม
ของสสเพื่อไทย
อา
ที่เขาใหญ่ที่โคราช
ใช่ ๆ
อ่านะฮะตอนนั้นก็ลาไปร่วมงานนี่นะฮะที่ผ่านมาก็จะเรียกว่าเป็นการลากิจแต่ล่าสุดเนี้ยเรียกว่าเป็นการลาพักผ่อนทีนี้การลาพักผ่อนเนี่ยหลักเกณฑ์เป็นอย่างไรมีระเบียบอะไรมารองรับที่ผ่านมาเคยมีนายกลาพักผ่อนหรือลาพักร้อนหรือไม่เมื่อวานนี้มีการออกมาให้สัมภาษณ์โดยเลขาธิการคณะรัฐมนตรีคุณณัฐจารีอนันตสิน
ค่ะ ค่ะ
นักข่าวเนี่ยถามอย่างนี้ก่อนที่ผ่านมานายกเคยลาบ้างไหม
อืม
เคยลาพักร้อนบ้างไหม
ค่ะ ทางด้านคุณณัชรีก็บอก บอกว่าไม่ทราบเหมือนกันว่าที่ผ่านมานายกเคยลาพักร้อนหรือเปล่า เพราะว่าไม่สามารถที่จะสืบไปจนถึงก่อน เก้า ปีที่ผ่านมาได้
อืมแสดงว่าในยุคบิ๊กตู่นี่ไม่มีการพักร้อน
น่าจะแบบตีความแบบนั้นได้นะคะ
อ่าแล้วในปีปีหนึ่งนี่กำหนดไหมว่าลาไม่เกินกี่วันถ้าถ้าเป็นพนักงานบริษัทเอกชนเนี่ยเขากำหนดไว้เลยว่าลาพักร้อนได้ปีหนึ่งไม่เกินกี่วัน
อืม
นายกเขากำหนดไหม
ไม่มีการจำกัดการลาในระยะเวลา หนึ่ง ปีเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็การลาตามรายละเอียดที่มีการเปิดเผยเนี่ย ก็บอกเลยว่าจะไม่หักเงินเดือน
อ่า อ่า
ได้เงินเดือนตามปกติ
คือถ้าสมมติเกิดลาพักร้อนไปจะต้องหักแบบค่าเฉลี่ยรายวันจากเงินเดือนไหม
ใช่ เพราะว่าพนักงานบางทีก็คือไม่ได้ในส่วนเวลาวันที่ลาอย่างเงี้ย
อืม นี่แต่ปรากฏก็คือไม่หักเงินเดือน
ค่ะ
ได้เงินเดือนตามปกติแล้วคุณณัฐจารีเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์อย่างนี้นะครับว่าถือว่าถัวเฉลี่ยกับที่ท่านนายกก็ลงพื้นที่เสาร์อาทิตย์ไงแทนที่ท่านจะได้พักท่านก็ลงพื้นที่เงินเดือนท่านก็ไม่รับ
ใช่ ค่ะ อืม
แล้วทีนี้ใครจะมารักษาการแทนช่วงที่นายกลาพักผ่อน
คำตอบก็คือท่านนี้ คุณอ้วน คุณอ้วนภูมิธรรมเวชยชัย ท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ท่านจะเป็นผู้รักษาการแทนท่านนายกเวลาที่ท่านลาไปเนี่ยค่ะ
อืมแล้วมีระเบียบอะไรมารองรับในการลาพักผ่อนต้องไปดูระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ว่าด้วยการลาของข้าราชการพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าในข้อสี่สิบเอ็ดฮะ
ระบุเอาไว้แบบนี้ค่ะว่าการลาทุกประเภทของนายกรัฐมนตรีเนี่ยให้อยู่ในดุลพินิจของนายกรัฐมนตรี และถ้าเกิดจะมีการลาก็ต้องแจ้งให้กับคณะรัฐมนตรีรับทราบด้วยนะคะ
นี่ฮะอันนี้ก็คือการออกมาให้สัมภาษณ์ของทางเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก็ย้ำว่ามีระเบียบเอาไว้รองรับเรียบร้อยนะฮะทีนี้มากางระเบียบกันชัดๆเลย
ค่ะ อืม
นี่ฮะอันนี้เป็นระเบียบที่ออกมาปีห้าห้าตอนนั้นใครเป็นนายกนั่นก็คือคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะฮะตอนนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ระเบียบฉบับนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปคือเกิดขึ้นตอนปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แต่จริงๆเนี่ยเป็นการปรับมาจากระเบียบอีกฉบับหนึ่ง
อืม ค่ะ
ที่ออกมาก่อนหน้านั้นนะฮะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เลยนะคะ ตอนนั้นสมัยที่คุณอนันต์ปันยารชุน ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี คือแก้ไขมาจากฉบับปี สามสิบห้า อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วถ้าเกิดย้อนไปดูเนี่ย เดิมมันจะอยู่ในหมวด สี่ ในข้อ ห้าสิบสาม ค่ะคุณผู้ชม โดยใช้เนื้อหาเดียวกันเพียงแค่ปรับมาเป็นอีกข้อหนึ่งเป็นข้อที่ สี่สิบเอ็ด แล้วก็อยู่ในหมวดที่
ครับ
สาม ว่าด้วยการลาของข้าราชการการเมืองนั่นเองค่ะ
นี่ฮะข้อ สี่สิบเอ็ด ตรงนี้นะฮะที่บอกว่าการลาทุกประเภทและการไปต่างประเทศของนายกรัฐมนตรี ให้อยู่ในดุลพินิจของนายกรัฐมนตรี
อืม
และแจ้งให้คณะรัฐมนตรีทราบ
ใช่ค่ะ
ก็คือจะลาอย่างไรเนี่ยเป็นดุลพินิจของนายกแล้วถ้าจะลาแจ้งให้กับคณะรัฐมนตรีได้รับทราบนี่คือระเบียบที่มีการรองรับเอาไว้แล้วทีนี้มาปัดเปิดดูกันต่อท่านผู้ชมฮะถ้าเกิดนายกลา
ค่ะ
ไม่สามารถปฏิบัติราชการได้ ย้อนกลับไปดูคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา
ค่ะ
มีการเรียงลำดับเอาไว้แล้วสำหรับรองนายกรัฐมนตรี หก คนว่าถ้าเกิดคุณเศรษฐาเนี่ย
ค่ะ
ไม่อาจปฏิบัติราชการได้รองนายกรัฐมนตรีคนไหนจะเป็นผู้รักษาราชการแทนตามลำดับอย่าง เรียงลำดับเลยเนี่ยรองนายกลำดับที่หนึ่งก็คือคุณภูมิธรรมเวชยชัยทีนี้ลำดับที่สองเรียงมาคุณสมศักดิ์เทพสุทินฮะ
ตามมาด้วยคุณปานปรีพหิทธานุกรนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
นี่คือสามคนที่เป็นรองนายกจากฝั่งของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ส่วนอีกสามคนรองนายกอันดับสี่ ห้า หกมาจากพรรคร่วมรัฐบาลครับ
นั่นก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยท่านนี้พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณบิ๊กป๊อดแล้วก็ท่านนี้คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคค่ะ
อ่า นี่ฮะอันนี้ก็คือเรียงนะฮะนี่จากคุณอนุทินเนี่ยอันนี้ก็คือเหมือนเรียงตามจำนวนสสด้วยซ้ำนะ
อืม ตามลำดับพรรคเลย
ที่ จำนวนเสียงที่มาร่วมรัฐบาลนะอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ภูมิใจไทยนะฮะคุณอนุทินนะครับแล้วก็พลังประชารัฐบิ๊กป๊อด
รวมไทยสร้างชาติ
นะครับ รวมไทยสร้างชาติคุณพีรพันธ์อันนี้ก็คือเรียงลำดับเอาไว้พอนายกลาปั๊บเนี่ยฮะคุณภูมิธรรมรักษาการแทนทีนี้รักษาการแทนทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้บ้าง
ค่ะ อืม ค่ะ
กลับไปดูเมื่อสักครู่กันก่อนฮะมีการระบุเอาไว้แบบนี้ฮะ ในระหว่างรักษาราชการแทน หากจะสั่งการใดเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลและการอนุมัติงบประมาณอันอยู่ในอำนาจของนายกรัฐมนตรี ต้องได้รับความเห็นชอบจากนายกรัฐมนตรีซะก่อนนี่ฮะในการรักษาการแทนก็มีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันในบางเรื่องจะต้องให้นายกเนี่ยได้ให้ความเห็นชอบซะก่อนนะฮะ
อืม ค่ะ
ทีนี้เนี่ยพูดถึงคุณภูมิธรรมในการรักษาการแล้วเมื่อวานนี้คุณภูมิธรรมก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้บอกแบบนี้เลยการลาพักร้อน สองถึงสาม วันถือเป็นเรื่องธรรมดาและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็สามารถลาพักร้อนได้
ค่ะ แล้วคุณบุญธรรมยังบอกด้วยอย่างกรณีของท่านนายกเนี่ยลูกชายของท่านก็กลับมาจากต่างประเทศ
อืม
กลับมาจากสหรัฐอเมริกาก็มาเจอกับคุณพ่ออย่างท่านนายกนะคะ จริงๆแล้วมาเจอที่ญี่ปุ่นด้วยนะก่อนหน้านี้ ทีนี้พอกลับมาเมืองไทยก็มาเจอกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก แล้วคุณภูมิธรรมก็ย้ำด้วยคุณผู้ชม ท่านนายกก็ทำงานได้อยู่แล้ว โดยที่ไม่อยู่ในทำเนียบ
อืม
มีอะไรสามารถประสานงานเร่งด่วนก็ประสานงานไปได้เลย
อืมก็ไม่ได้ว่าไปอยู่ที่ไหนไกลอ่ะก็ยังคงอยู่ในประเทศนะจึงไม่น่าจะมีปัญหาแล้วก็สามารถมอบหมายให้คนอื่นรักษาการแทนได้แล้วก็เลขาครม.ก็บอกแล้วคนที่รักษาการแทนก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือตัวคุณภูมิธรรมนี่แหละ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยรักษาการแทนแล้วตอนที่นายกไปประชุมเอเปก
ใช่ อืม
ที่สหรัฐอเมริกาตอนนั้นคุณภูมิธรรมก็รักษาการแทนนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงการให้สัมภาษณ์ของคุณภูมิธรรมครับ
ค่ะ
การลาพักร้อนก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะ ทั้งข้าราชการทั้งผู้ใหญ่ทุกคนเนี่ยเวลาทำงานก็สามารถจะลาพักร้อนได้กรณีท่านนายกเนี่ยก็จริงๆก็คือครอบครัวท่านลูกลูกชายท่านกลับมาจากสหรัฐอเมริกาซึ่งเขาอยู่ที่นู่น แล้วมาเจอท่านนายกที่ที่ญี่ปุ่น เพราะนั้นกลับมาก็มีโอกาสได้เจอกันพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกก็ลาไปพักร้อนสองสามวันก็เป็นเรื่องธรรมดามากที่คนสามารถท่านท่านทำงานโดยที่ไม่ต้องอยู่ทำเนียบมันก็ทำได้อยู่แล้วว่ามีอะไรเร่งด่วนก็สามารถปรึกษาหารือเพราะว่าก็ลาอยู่ในประเทศนี่แหละนะครับโดยปกติท่านไปถ้าสมมติท่านมอบหมายก็มีคนที่มอบหมายให้รักษาการแทนได้อยู่แล้วนะครับหรือว่าถ้ามีเรื่องด่วนก็สามารถคุยกันได้อยู่แล้วไม่ว่าจริงๆไม่ว่าต่างประเทศในประเทศนะแต่กรณีนี้ก็อยู่ในประเทศก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรผมว่าไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับถ้าถ้าใครทำงานป่วยไข้พักลาลากิจลาพักร้อนหรือจะลาลาป่วยมันทำได้ทั้งนั้นนะ
เนี่ยฮะยืนยันว่าการลาพักร้อนของนายกไม่เป็นปัญหาอย่างแน่นอน
ค่ะ
รัฐบาลสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องแต่ทีนี้นายกเองเนี่ยก็มีอีกหนึ่งภารกิจนะฮะในการเข้าไปตอบกระทู้ถามของสสในสภาซึ่งการประชุมสภาเองเนี่ยก็จะมีขึ้นนะฮะในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งปรากฏว่ามีหลายกระทู้เลยนะที่ผู้ที่ตั้งกระทู้เอาไว้ก็เป็นสสพรรคเดียวกันกับคุณเศรษฐาก็คือพรรคเพื่อไทยแต่ด้วยการที่นายกเนี่ยลาพักผ่อนลาพักร้อนก็เลยไม่มีโอกาสในการไปตอบนะฮะ
อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ เจาะลึกกระทู้ถามกันหน่อยคุณผู้ชม ถ้าไปดูเนี่ยมี เก้า เรื่องด้วยกันนะคะ แบ่งเป็นกระทู้ถามทั่วไปเนี่ยสัก สาม เรื่อง แล้วก็มีกระทู้ถามแยกเฉพาะ หก เรื่อง โดยเป็นกระทู้ของพรรคเพื่อไทยอย่างที่คุณปิงบอก พรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมีมากถึง หก เรื่องเลยนะคะ แล้วก็เป็นกระทู้ของรวมไทยสร้างชาติ สอง เรื่อง อีกหนึ่งเรื่องเป็นกระทู้ของพรรคเป็นธรรม น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือในบรรดากระทู้ทั้งหมด เก้า เรื่องเนี่ยคุณผู้ชมมี สี่ เรื่องค่ะเป็นกระทู้ถามคุณเศรษฐานายกรัฐมนตรี แยกเป็นกระทู้ถามทั่วไปซึ่งเป็นของเพื่อไทย โดยคุณพลากรพิมพนิษฐ์ สสกาฬสินธุ์ที่มีการตั้งกระทู้ถามเรื่องของการแก้ปัญหาราคาจำหน่ายข้าวตกต่ำ แต่ราคาที่ผู้บริโภคขึ้นสูง ขณะที่พรรคเป็นธรรมโดยคุณกนวีสืบแสงอะค่ะ มีการตั้งกระทู้ถามไปถึงท่านนายก ขอให้มีระบบการดูแลคนไทยที่อยู่อาศัยและประกอบอาชีพในต่างประเทศ โดยในส่วนกระทู้ถามแยกเฉพาะก็ยังไปพบด้วยนะคะว่าเพื่อไทยอย่างคุณภูมิพัฒน์พัชรทรัพย์ สสนครพนม ก็มีการตั้งกระทู้ถามคุณเศรษฐาท่านนายกรัฐมนตรี เรื่องที่ให้รัฐบาลเนี่ยชี้แจงนโยบายนี้เลยค่ะ นโยบายใหญ่ที่หลายฝ่ายจับตา ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ส่วนรวมไทยสร้างชาติเองทางด้านของคุณวิชัยสุดสวัสดิ์ สสชุมพรค่ะ มีการตั้งกระทู้ถามท่านนายก เรื่องของนโยบายการเปลี่ยนสปก.เป็นโฉนดที่ดินแต่ในวันดังกล่าวก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุบังเอิญหรือว่ารู้เรื่องหน้ามาก่อนเนี่ยนะคะท่านนายกเศรษฐาอย่างที่เราทราบก็คือไม่ได้ปรากฏตัวในสภาเพราะว่าท่านลานะคะ ยื่นใบลาพักไปเรียบร้อยแล้ว แม้จะเป็นกระทู้ถามนายกที่มาจากเพื่อไทยอันเป็นพรรคที่สนับสนุนคุณเศรษฐาด้วยความหวังดี อยากให้นายกมาตอบให้ประชาชนชื่นใจ แต่เมื่อนายกไม่มาภาพในสภาก็อาจจะพลิกกลับไปทันที อาจจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นนะว่าขนาดกระทู้พรรคของตัวเองก็ยังไม่มาตอบเลย ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ต่อคำวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นพอดิบพอดีเลยนะคะ
นี่นะฮะก็เลยกลายเป็นอีกครั้งหนึ่งที่นายกเนี่ยคงจะไม่ได้ไปตอบกระทู้ถามด้วยตัวเองที่สภานะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะโดนฝ่ายค้านเนี่ยกระทุ้งอีกรอบหรือไม่กับการไม่มาตอบกระทู้เนี่ยนะครับ
ค่ะ